ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาแกงเทโพนะครับแกงผักบุ้งเทโพนะครับใส่หมูสามชั้นนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับหน้าตาน่าทานนะครับเดี๋ยวผมจะบอก เคล็ดลับการทำนะครับเราจะทำไม่ให้กะทิมันแตกมันนะครับผมครับคนส่วนมากก็จะไม่ค่อยชอบนะครับแกงที่มีกะทิมันๆนะครับผมนี่ครับ ทำง่ายค้าขายดีและก็ทำทานในครอบครัวอย่างอร่อยอร่อยนะครับแกงไทยรสเข้มและอร่อยนะครับผมเรื่องอาหารการกินไว้ใจเรานะครับต้อม ชาแนล53 นะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ครับมาดูวัตถุดิบกันครับก็จะมีผักบุ้งแก้วนะครับหรือว่าผักบุ้งเย็นตาโฟนะครับที่เขาเรียกกันนะครับผมเลือกเอา สวยๆนะครับเลือกสวยๆแล้วก็เขาเรียกว่ายอดสวยๆนะครับยอดอ่อนๆนะครับแล้วก็พริกแกงสำหรับ ทำแกงเทโพนะครับแล้วก็หมูสามชั้นนะครับเลือกชิ้นสวยๆมานะครับ แล้วก็มีมะขามเปียกนะครับมะขามเปียกก็แช่น้ำอุ่นไว้นะครับมันจะได้คลายตัวง่ายๆครับผมก็จะใช้ทั้งน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็มีส่วนของหางกะทิหัวกะทินะครับใบมะกรูดนะครับลูกมะกรูดพริกแดงนะครับเป็นส่วนประกอบนะครับผม เครื่องปรุงก็อย่างว่านะครับก็จะมีน้ำปลานะครับน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บที่พูดเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มีมะขามเปียกนะครับนะครับแช่ด้วยน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ขยำขยำให้เรียกว่าเอาซังมันทิ้งนะครับนะครับเอาไว้แต่น้ำข้นๆนะครับสำหรับแกงนะครับผม นี่ครับ ผักบุ้งก็หั่นประมาณนี้นะครับชิ้นไม่ต้องเล็กมากนะครับหมูสามชั้นก็เช่นกันครับล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับ หลายๆน้ำนะครับแล้วก็หั่นชิ้นบางชิ้นหนาแล้วแต่ชอบนะครับถ้าทำขายก็หั่นบางๆนะครับหั่นบางๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะครับนี่ครับ มะขามเปียกเราก็ขยำแล้วก็เอาซังหรือว่าเอาเปลือกมันทิ้งแล้วนะครับผม นะครับ ครับดูตามขั้นตอนผมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นะครับหัวกะทิหางกะทิเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับเราจะทำด้วยกระทะนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะครับใส่หัวกะทิไป1ทัพพีนะครับแล้วก็ตามด้วย หางกะทินะครับนะครับ1ทัพพีเท่าๆกันนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ พริกแกงนี่เขาก็จะผสมมาแล้วนะครับเป็นพริกแกงสำเร็จรูปนะครับ เป็นพริกแกงเผ็ดเลยครับนะครับ ค่อยๆเอาตะหลิวนะครับหรือทัพพีนะครับ ละลายพริกแกงให้ทั่วนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำกะทินะครับผม เรียกว่าผัดให้มันหอมนะครับผัดให้พริกแกงมันหอมนะครับ เครื่องปรุงผมยังไม่ใส่นะครับยังไม่ใส่นะครับใส่ทีหลังนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผักบุ้งมันจะ นิ่มยากนะครับ ถ้าใส่ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายลงไปนะครับมันจะไปรัดส่วนของผักนะครับให้สุกยากนะครับก็จะใส่ที่หลังนะครับผม เมื่อพริกแกงหอมได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดนะครับผม ครับช่วงนี้ก็จะผัดอยู่ในกระทะนานหน่อยนะครับเพื่อให้หมูมันมีความนุ่มนะครับไม่กระด้างเกินไปนะครับ อยู่ในกระทะนานหน่อยนะครับ เราจะผัดไม่ต้องแตกมันนะครับสังเกตดูนะครับ ถ้าปกติทั่วไปมันจะแตกมันแล้วนะครับผมนี่ครับจากนั้นเมื่อหมูได้ที่นะครับเราก็ใส่ผักบุ้งไปทีละส่วนนะครับนะครับ ใส่ลงไปนะครับค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ผัดไปนะครับผมเดี๋ยวสักครู่ผักบุ้งมันก็จะยุบตัวนะครับ ใส่ไปใหม่นะครับใส่เพิ่มไปอีกนะครับ ผักบุ้งแล้วก็ตามด้วยหัวกะทิและหางกะทินะครับใส่ลงไปเลยนะครับ โดนความร้อนเดี๋ยวมันก็เดือดเองนะครับแล้วก็คอยผัด ผักบุ้งด้วยนะครับนะครับให้มัน เขาเรียกว่าให้มันสลดนะครับ เดี๋ยวมันยุบตัวก็จะได้ที่นะครับนี่ครับยุบตัวแล้วนะครับ พอผักบุ้งเริ่มยุบตัวแล้วก็ใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะครับผงปรุงรสนิดหน่อยก็ได้นะครับผมนะครับ พอน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายละลายนะครับเราก็ชิมรสชาตินะครับขาดเหลืออะไรเราก็เติมนะครับผม ก็สำหรับแกงนี้นะครับมันก็จะออก มีความ สามรสนะครับมีสามรสนะครับมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหวานนะครับผมนะครับ แล้วก็มีเค็มนิดหน่อยนะครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วแต่ชอบนะครับรสชาติแต่ละท่านทานไม่เหมือนกันนะครับ ก็แกงเทโพนี่ก็มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ด้วยนะครับผมสำหรับระบบขับถ่ายด้วยนะครับ มีส่วนผสมของมะขามเปียกนะครับผม ครับผักบุ้งใส่เยอะนะครับมันก็จะยุบตัวนะครับนะครับ ก็โดนความร้อนนะครับนี่ครับ น่าทานไหมครับผม นะครับ เราจะแกงให้ผักบุ้งมันมีความนิ่มหน่อยนะครับนะครับ จากนั้นก็บีบ มะกรูดลงไปครับน้ำมะกรูดนะครับบีบลงไปครับผ่าลูกมะกรูดแล้วก็บีบน้ำมะกรูดลงไปเลยครับแล้วก็ใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะครับผมนะครับใส่ลงไปในแกงเลยนะครับนะครับมันจะมีความหอมนะครับผม เดี๋ยวสักครู่เราก็พอเริ่มจะใกล้จะได้ที่เราก็ใส่ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกแดงนะครับผม นี่นะครับน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆครับลองไปทำทานดูนะครับในครอบครัวนะครับก็สำหรับแม่ครัวพ่อครัวมือใหม่แม่ค้าพ่อค้ามือใหม่นะครับอยากจะลองขายข้าวแกงนะครับ ลองไปทำดูนะครับผม เป็นสูตรอร่อยที่ค้าขายดีนะครับสำหรับแกงเทโพนะครับผม ไม่ว่าจะใส่หมูสามชั้นนะครับหรือว่าใส่ปลาเค็มนะครับได้หมดเลยนะครับผม ใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะครับตามที่เราชอบนะครับผม นี่ครับภาพนิ่งสวยๆนะครับถ่ายเพื่อนๆได้เห็นนะครับผม นี่ครับกำลังจะได้ที่แล้วนะครับ นะครับถ่ายเพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับน่าทานมากๆเลยใช่ไหมครับ โอเคครับชิมรสชาติแล้วนะครับเป็นที่พอใจนะครับอร่อยมากๆเลยครับก็ตักใส่จานแล้วนะครับตักใส่ชามนะครับผมทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับอร่อยเลยครับเพื่อนๆครับ นะครับเป็นแกงไทยรสเข้มที่อร่อยนะครับ เปรี้ยวเผ็ดหวานนะครับมีความเค็มด้วยนะครับผมเค็มนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เค็มมากนะครับผม นี่ครับตักใส่จานใส่ชามให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับผม มาทานข้าวด้วยกันนะครับ เช้านี้นะครับยังไม่มีเมนูอะไรก็ขอแนะนำนะครับสำหรับแกงเทโพหมูสามชั้นนะครับผม นะครับใช้ผักบุ้งแก้วหรือผักบุ้งเย็นตาโฟนะครับมาทำนะครับอร่อยนะครับผมลองไปทำทานดูนะครับ ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล53ด้วยนะครับผมขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ